รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โบวี่
ค่ะ
วันนี้จะพาฉันไปที่ไหนเนี่ย
วันนี้เนี่ยเราอยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
ของ ศิลปินคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ซึ่งอาจารย์ต้องรู้จักและเป็นแฟนคลับ
ว้าย
เป็นศิลปินที่โด่งดังมากในยุค 80
ยุค
เป็นนักร้อง เป็นนายแบบเป็นนักแสดง
นายแบบด้วย นักแสดงด้วย
ดังแบบสุด
ว้าย ตายแล้ว
ๆ รักเธอเธอไม่รู้
รู้แล้ว
อ้า ใคร
พี่หนุ่มเสกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นี่โอ้ยดีใจที่อยากเจอ
ใช่
ฉันเก็บภาพเขาเลยนะตอนเราเป็นนายแบบอ่ะ
เก็บภาพไปทำอะไรเหรอ
เก็บไว้อยู่ในหัวใจสิ
โอ้ ย ใสๆไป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 บ้านเขาอยู่ตรงนู้นไปค่ะ
ไปเลย ไหนไหนตรงไหน ไป พี่หนุ่ม เรามาที่ไหนทำไมอะไรยังไงรถเยอะขนาดเนี้ย
ค่ะ
ไหนอะโอ้ตายนี่ก็ดีนะ
อ้าวจะเอาคันไหนดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับน้องวี่สวัสดี
อุ้ยตายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ให้
ครับ
ะ
ให้เหรอคะที่ถามเนี่ย
อยากได้คันไหนเอาไปเลยครับ
โอ้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยอุ้ย
ยกให้เลยครับ
ย
ใจดี
เพราะไม่ใช่ของผมสักคันหนึ่ง
อ้าว
อ้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วรถจอดที่บ้านพี่มันไม่ใช่รถพี่เหรอ
ไม่ใช่ครับเผอิญบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของอาจารย์ที่รักกันและเคารพกัน
อ๋อ
อ๋อคือเราไม่ได้มาบ้านพี่เขา
ใช่
พี่พามาบ้านคนอื่น
พี่ก็จะพามา
อยากให้มาบ้านนี้เพราะว่าเป็นกูรูเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์ที่เหมือนกับมาสร้างชีวิตใหม่อีกทางหนึ่งให้
ทำไมอะเขาเป็นใครอะคะ
โอ้ยอยากรู้แล้ว
กับพี่
อุ๊ยเขาเปิดหัวดีเออไหนเขาอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
โอ้ย จริง
อยู่ข้างในถ้า
แล้วเรา
ผมว่า ตอนนี้เขารออยู่ไปเลยฮะ
เขาจะต้อนรับอาจารย์นะ
โอ้ยสบาย
ทำไมไม่ต้อนรับฉันล่ะ
ทำไมล่ะก็หนูถามเฉยๆอ่ะเดินเดินเข้าไปหนูอยากให้อยู่ใกล้หนูอยากให้พี่ชายน้องชายที่เขาพลัดพรากจากกันมานานได้เจอกัน
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย โอ้ยเชิญเลยค่ะเชิญเลยอาจารย์ เชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตเข้าบ้าน
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตค่
ค่ะ
เชิญครับอาจารย์
ะ
อ่ะ
โบนี่
สวัสดีค่ะเจ้าของ
สวัสดี
เจ้าของบ้านตัว
บ้านตัว
ครับ
สวัสดี
จริง
สวัสดีคร
จริงฮะ
ค่ะสวัสดีค่
ับ
อาจารย์สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ทราบไหมคะว่าจริงๆแต่อาจารย์เดินเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ตัวเลขที่บ้านแล้ว
ครับ
ต้องบอกบ้านเนี่ยเป็นบ้านทำธุรกิจบ้านเนี่ยเป็นบ้านบ้างงานเนื่องจากตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขที่เสริมเรื่องธุรกิจถือว่าดีนะคะถูกต้องค่ะเนื่องจาก3เป็นทางเลือกที่ดี5คือความสุข1คือชัยชนะนั้นตัวเลขดีสำหรับเรื่องการทำธุรกิจสิ่งต่างๆแต่พอเดินเข้ามาปั๊บเราจะเห็นน้ำอยู่ขวามือหลายๆคนอาจารย์เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีความกังวลใจอาจารย์ขาทำยังไงดีอะในเมื่อบ้านหนูฝั่งขวาเนี่ย
153
เป็นน้ำซะแล้วอะทำยัง
อืม
อืม
ไงดีจะทุบก็ของอาจารย์ฮะไม่เน้นทุบไม่เน้นรื้อนะคะ
ผมเปลี่ยนประตูบ้านเลยได้ไหมครับยกบ้านมาอยู่
ใช่ฮะ เน้นซื้อบ้านใหม่เลยค่ะ
โอ้โห หนักไปเดิมอีกจานหนักไป
ไม่ใช่ค่ะดิฉันไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะคะต้องบอกฝั่งขวาฮะนะครับพอเป็นธาตุไฟเนี่ยพอมีน้ำเนี่ยอาจารย์จะให้ดีไซน์เสริมในความเป็นสีแดงลงไปเพราะสีแดงเป็นเกี่ยวกับไฟนะฝั่งขวาหาต้นไม้มาเสริมต้นไม้ที่มีความ
เออ
อืม
เป็นสีแดงส่วนบ่อปลาให้เน้นปลาคาร์ฟสีแดงแสดงว่าสีแดงเนี่ยอยู่ในน้ำฝั่งขวาก็จะกลายเป็นไฟอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ อ๋
อืม
พร้อมกับมีน้ำเท่านี้ท่านผู้ชมขาไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อหาความเป็นสีแดงมาเสริมตกแต่งให้มีความ
อ อืม
เป็นสีแดงก็จะเสริมความเป็นมงคล
วันนี้จริงๆโชคดีโชคดีนะครับที่อาจารย์มาถึงที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางทีเนี่ยนะบ้านหลังเนี้ยผมมาอยู่ได้ 6 เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อเพิ่งย้ายมา
ใช่เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยที่ขายมาเนี่ยฮะก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแหละแต่บางจุดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เราอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะธุรกิจที่เขาทำกับที่เราทำเนี่ยมันจะเหมือนกันได้หรือเปล่า
อืม
แสดงว่าเป็นการตกแต่งเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเริ่มแต่หน้า
ใช่
อืม
บ้านคืออาจารย์บอกแล้วว่าโซนหน้าบ้านถือว่าดีปรับตามที่บอกแต่พอเดินเข้ามาปั๊บนะคะเนื่องจากว่า เจ้าของเดิมกับเราเนี่ยคนละปีนักษัตรกัน
ใช่
หรือความเป็นใช้ชีวิตต่างกัน มุมขวาเนี่ยเป็นเสือสำหรับเราไม่ได้
ครับ
อย่างเราเนี่ยทำธุรกิจและมีการแหวกว่ายต้องเป็นปลา
อืม
อาจจะหาภาพปลาคาร์ฟเข้ามาหรือเป็นภาพที่เกี่ยวกับปลาแต่ขอเน้นมีความเป็นสีแดงเนื่องจากฝั่งขวาเป็นธาตุ
ครับ
ไฟนะคะใช้ปลาในความเป็นสีแดงเนี่ยมาเสริมในตัวของภาพแล้วก็ไหลเข้าก็เท่ากับว่าข้อแรกคือตรงจุดนี้จะกลายเป็นจุดพลังงานของการเงินไหลเข้าที่ดีนะคะส่วนโคมไฟโคมเนี่ยจริงๆถามว่าได้ไหมอาจารย์แนะนำแบบนี้ค่ะขอเป็นลักษณะเป็นพวงองุ่นหรือว่าเป็นลักษณะของเป็นรังผึ้งค่ะเพราะเนื่องจากเป็นการรวมทรัพย์ทั้งหมดนะคะถ้าเกิดปรับเปลี่ยนได้ถือว่าจะดี
ครับ อืม
คือ
เนาะ
เป็นความเชื่อของคนจีนที่บอกว่ามันจะเป็นการแบบรวมทรัพย์อืม
ใช่ค่ะเป็นการรวมทรัพย์แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถือว่าดีเหมือนกันแต่ลักษณะของการจัดวางเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่เห็นฝั่งซ้ายไหมคะลักษณะแบบนี้ค่ะการที่เราทำเป็นดีไซน์ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบล็อกบล็อกบล็อกแบบนี้
อืม
ครับ
อาจารย์ให้เติมเต็มให้หมดอันนี้คือจุดสะดุด
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะสวยออก
คือจุดสะดุดถ้าเกิดแบบเนี้ยถามว่าสวยไหมสวยแต่ความเป็นจริงคือในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยเราไม่แนะนำปรับตรงนี้เท่านั้นเองอะไรก็จะดีขึ้น
สรุปว่าเราควรจะปิด
ควรจะปิด
ทำให้เรียบ
ถูกต้องดีที่สุดค่ะ
ทำให้เรียบ
อืม
ไปเลย
มุมต่อไป
มีมุมไหนคะท่านดรขา พอเราเดินเข้ามานะคะแน่นอนฝั่งขวามือเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นห้องน้ำถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคหาไฟเสริมตรงใต้บันไดหน่อยเนื่องจากว่า
อืม
ห้องน้ำเปรียบเสมือนท้องมังกรน้ำกับไฟคือเจอกันให้เราสังเกตหลายๆครั้งค่ะว่าบันไดเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้กับน้ำอยู่ตลอดเวลาในทุกๆที่เพราะเขาเชื่อว่าโครงสร้างของบันไดบันไดคือมังกรมังกรกับน้ำคืออยู่คู่กัน
อืม ค่ะ
แต่เพิ่มไฟสักดวงหนึ่งค่ะจะเพิ่มความสว่างให้มังกรเนี่ยได้มีเงินไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาถือว่าดี และโซนนี้เราเรียกโซนถุงซับค่ะจาก
ครับ
ค่ะ
ปากทางประตูเข้ามาท้ายสุดเนี่ยเขาบอกตรงนี้เป็นถุงซับเป็นโซนโต๊ะอาหารส่วนโคมไฟเนี่ยถือว่าดีเพราะมันเป็นลักษณะคล้ายเป็นโคมค่ะ
โค้งโค้ง อืม
ลักษณะแบบนี้ถือมีพลังแต่แนะนำนิดนึงค่ะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะเจ้าของเดิมเนี่ยเรายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างพลังงานใหม่เราอาจจะโคมเก๋ๆสักหน่อยลักษณะแบบนี้นะคะมาเสริมใหม่ถือว่า
อืม
ครับ
จะดีสร้างพลังงานสิ่งต่างใหม่ถือว่าโอเคนะคะส่วนโต๊ะทุกอย่างเนี่ยถือว่า perfect ถือว่าดีโซนนี้ถือว่าโซนโอเคนะคะภาพค่ะภาพใบเนี้ยเราจะเห็นว่าขาดเรื่องของน้ำ
น้ำ
อื
นะคะแล้วขาดความเคลื่อนไหวแต่สิ่งที่เหลือคือนิ่งหมดเลย
ม
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกถ้าเกิดภาพมีการปรับเปลี่ยนเป็นลักษณะภาพที่มีเรือมีน้ำมีความเคลื่อนไหวหรือมีขุนเขาถือว่าจะดีอันนี้จะมองว่าแห้งไปนิดนึง
โดยปกติเนี่ยผมจะมีห้องทำงานนะครับแต่ว่าไอ้มุมเนี้ยนะครับมันทีมงานจะชอบมากเลยเวลาประชุมกันเนี่ยนะก็คือทานข้าวไปด้วยคุยงานไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างจะอยู่บนนี้หมดเลย นะ
เพราะข้อแรกเนี่ยเรารู้สึกสบายแต่ในความเชื่อแบบนี้ค่ะอาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธว่าวันนี้เนี่ยโต๊ะตัวนี้นั่งทำงานตรงนี้เนี่ย
ครับ
จะไม่ทำให้เงินไหลเข้านะเงินไหลเข้าเยอะแต่จะหมดไปกับการกิน
อืม
หมดไปกับในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับกินความบันเทิงหรืออะไรก็ตามที่มีสิ่งต่างๆเนื่องจากโต๊ะนี้เป็นโต๊ะกิน ยิ่งหามาเท่าไหร่ก็จะหมดกับโต๊ะนี้เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราทำงานบนโต๊ะทานอาหารเนี่ยคำถามคือเอ๊ะเงินฉันไปไหนหมดอ่ะเราควรจะมีสัดส่วนของการทำงานกับการกินไม่งั้นเนี่ยพอมาอยู่แบบเนี้ยการบริหารหรือการ manage บางอย่างมันจะควบคุมไม่ได้ เนาะแนะนำว่าถ้าเป็นโต๊ะทานอาหารก็เป็นโต๊ะทานอาหารไปเลยถ้าส่วนงานก็พยายามจะบังคับตัวเองให้ได้ว่าจบในที่เรื่องงานนะคะ โซนนี้ค่ะพอเราเดินขึ้นมาปั๊บโซนนี้เป็นโซนพลังงานดีระหว่างเชื่อมต่อของความสุขกับด้านล่างนะคะ
ครับ ครับ
อืม
โคมไฟเช่นกันอาจารย์อยากให้แนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่า
ครับ
เวลาที่เราเนี่ยย้ายบ้านใหม่หรือเข้าบ้านใหม่หรือมีการซื้อบ้านจากเจ้าของเดิมเนี่ยไฟเปรียบเสมือนพลังงานที่เขาเหนื่อยที่สุด
ครับ ครับ
แสดงว่าเรารับช่วงต่อจากไฟที่เขาเหนื่อยที่สุดถ้าปรับเปลี่ยนได้เนี่ยถือว่าจะดีนะคะ
อืม
จะสร้างพลังงานใหม่ถือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเป็นโคมไฟลักษณะของเป็นพวงองุ่นก็ได้เป็นรังผึ้งก็ได้ลองดูนะคะ
ครับ
โถงนี้ค่ะเป็นโถงที่สวยงามมากนะคะรบกวนท่านดร.อธิบายหน่อยโถงนี้เนี่ยท่านดร.จะเตรียมไว้สำหรับทำอะไรคะ
เรามีของใช้มีอะไรต่างๆก็จะมาเก็บข้างบนเพราะว่าข้างล่างเต็ม
ค่ะ
เห็นอะไรก็ซื้อมาซื้อมาก็ไว้โชว์ข้างบน
โถงเนี่ยเป็นโถงที่ดีค่ะคือพยายามที่จะ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้อย่าให้มีเฟอร์นิเจอร์ที่ทำให้ดูรู้สึกแน่นอึดอัดและดูรกรุงรังอ่ะ
ครับ
เอาเหรอ
เพราะจริงๆเท่าที่มองจากรูปแบบของตัวเลขดูจากท่านด็อกเตอร์แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของออฟฟิศมากกว่าที่จะเป็นที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ดังนั้นไม่แนะนำด้านบนที่จะมีอะไรมากไปกว่านี้
อืม จบแล้วนะ
จบแล้วค่ะ
ปิดจ็อบแล้วนะเรื่องฮวงจุ้ยอ่ะ
ชั้น 2ปิดจ็อบแล้วค่ะ
ทีนี้หนูขอไปเผือกเรื่องของพี่เขาบ้างได้ไหมหนูอยากรู้อะไรคือพี่เขาเป็นสอนด้านออนไลน์แล้วก็
ได้เลยได้เลย
ใช่ครับ
เน้นสอนกับคนที่อายุเยอะแล้วด้วยเหมือนยังสอนพี่ลุงเสกเนี่ยจนสามารถแบบทำเงินเป็นกอบเป็นกายค่ะ
ทุกเพศทุกวัยเพียงแต่ว่าหน้าตาอาจจะแบบว่านะผู้ใหญ่ชอบอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อก็
โดยบุคลิกว่า
อ๋อ
เลยจะมี
อยากเรียนกับดรใจดีสอนตั้งแต่พื้นฐานปูพื้นทำอะไรไม่เป็นโหลดแอปขึ้นมาจนถึง
อื
ขั้นยิงโฆษณาทำต่างๆ
อู้หนูสนใจมากหนูอยากฝากคุณลุงหนูคนนึงค่ะเขาไม่
ม ดีค่ะ ตบปากเลยนะ อย่าเรียกฉันลุงเด็ดขาดฉันคือป้า
ถ้ามาเรียนกับผมนี่รุ่นเด็กสุด
โอ้
อ๋อ
ยขอบคุณค่ะท่านด็อกเตอร์
เอาไปเดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บนึง
จากนั้นยาวยาวต้องคุยนั่งคุย
ค่ะเดี๋ยวต้องนั่งคุยเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงแล้วกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ดีค่ะ
รักเธอเธอไม่รู้หรอกเก็บไว้ในใจก็พอ เห็นเธอเธอไม่เห็นหรอก
มองทางนู้นก็ได้หนูเขิน
แอบเห็นก็เพียงข้างเดียว
โบวี่มา
แม่หนูต้องชอบเทปนี้มากแน่ๆเลยอ่ะ
จริงๆเป็นความประทับใจที่เรารู้สึกว่าแบบ
โอ้
ครั้งหนึ่งเนาะครั้งหนึ่งที่เราอยู่ในยุคกับเพลง ของพี่หนุ่ม
ครับผม
คือเพลงอันเนี้ยยุค80ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
หนูเกิด85
แต่ยังไม่เจอ
แต่แม่หนูต้อง love มากแต่ว่าดัง
แต่ยุคฉันแล้วนะพี่หนุ่มคะอาจารย์มีช่วงหนึ่งของพี่ที่อาจารย์ประทับใจมากแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าอาจารย์ประทับใจอะไรในช่วงนั้นแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์อะไรแต่เป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์เนี่ยอยู่ในความทรงจำ
ครับ
เฮ้ยน่าสนใจ
เล่า
จริง
อ่ะเปิดได้ดีไง
หน่อยอยากฟัง
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่หนุ่มมีโอกาสไป งานคอนเสิร์ตหนึ่ง
ครับ
แล้วพี่หนุ่มเนี่ย ขึ้นเวที แล้วพี่หนุ่มร้องไห้
อ๋อ จำได้แล้ว
แล้วพี่หนุ่มพูดคำหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราน้ำตาตกเลยนะ
ครับ
แล้วคนข้างๆเราเนี่ยทุกคนคือ ปาดน้ำตากันมากมายพี่หนุ่มทราบไหมพี่หนุ่มพูดว่าอะไร
ผมว่าคิดว่า ทุกคนลืมผมแล้ว
ใช่คำนี้ค่ะ ทำไมพี่หนุ่มถึงรู้สึกว่าทุกคนลืมพี่แล้วทำไมวันนั้นพี่ถึงพูดแล้วก็ทั้งน้ำตาพี่ไหลด้วย
ไม่คือตอนนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเลย เราเลิกร้องแล้วอะแล้วเผอิญพี่จิกอะเขาจัดคอนเสิร์ตว่า เขาแต่งเพลงให้ศิลปินคนไหนทั่วประเทศแล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
แล้วก็มาได้ร้องเพลงจริงๆเนี่ยไม่เคยร้องเลยพี่จิกบอกเฮ้ยหนุ่มมาหน่อยเถอะ มาร้องเพลงให้พี่หน่อย ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบ คนเขาลืมเราไปแล้วมั้งผมไม่ต้องมีผมก็ได้อะเอาพูดง่ายๆแล้วพอเขาเรียกมาร้องอะเชื่อไหมผมเดินออกไปเนี่ย
อืม
ขาสั่นอาจารย์ใช่ไหม
ค่ะ
ขาสั่นแล้วก็มันมีความรู้สึก มันตื้นอ่ะมันขึ้นมาเหมือนกับเฮ้ย พอเราร้องแล้วคนเขาแบบมันร้องตามอ่ะ
ค่ะ
มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย มันยังมีวันนี้สำหรับเราอยู่เลยอะไรอย่าง
ประทับใจ
ค่ะ
เงี้ยมันวันนั้นมันก็เลยแบบมันก็คุยทั้งน้ำตาอะไรเป็นวันที่ร้องแบบ รอบแรกเลยแล้วก็เป็นคือ คือรอบอื่นๆก็มันก็จะมีแต่มันก็ไม่เหมือนกับรอบแรกอะนะแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ผมประทับใจหลังจากกลับมานะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตไหนอีกเลย
ทุกคนรอคอยพี่จริงๆการที่เราไปแล้วเราได้เจอนักร้องในดวงใจอ่ะพี่เนี่ยเป็นนักร้องที่อยู่ในดวงใจของใครหลายคนอย่างที่บอกทุกคนที่ไปพร้อมกับความประทับใจและกลับเอาความสุขในวันนั้นเนี่ยกลับเป็นความทรงจำอาจารย์เลยรอคอยวันเนี้ยที่จะมีโอกาสได้คุยกับพี่ประโยคนี้
อืม อ
โอ้ยขอบคุณนะอาจารย์ขอบคุณมากเลย
ื
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ม เอาแล้วที่พี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้รับงานคอนเสิร์ตด้วยถึงแม้ว่าจะมีคนติดต่อมาเพราะว่าทำงานอย่างอื่นอยู่แล้วพี่หนุ่มทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
ครับ คือจริงๆผมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุโบราณ
ค่ะ
อืม
นะฮะไปดิวเรื่องของ วัตถุโบราณให้ ไปจัด exhibition อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาพวกวัตถุโบราณเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับพวก museum ทั่วโลก
ค่ะ
อืมพี่หนุ่มเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คือหลังจากไม่ได้ร้องเพลงแล้วโชคดีคือเหมือนกับว่าเราได้ไปเจอผู้ใหญ่อะที่เขาสะสมของพวกนี้
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำให้มันมีมูลค่าได้ยังไง
อ๋อ
เราก็เลยขอบอกเอางี้ไหมท่าน เดี๋ยวผมขอเอาของพวกนี้ไปหารายได้กลับมาให้ท่าน โดยที่ มันมีค่าอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
คือ มันพวกนี้มันจะขายยาก
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาไปให้เขาจัด exhibition ก็ได้เงินกลับมา
พี่หนุ่มยกตัวอย่างสักชิ้นได้ไหมคะว่าอะไรให้เราได้เห็นภาพว่าอ๋อเป็นชิ้นเนี่ยที่มันแบบโบราณเก่า
เอาอย่างตาประทับของฮ่องเต้
ฮ่องเต้
ราชวงศ์
เฮ้ย
โอ้ย
ชิงอย่างเงี้
อืม
เฮ้ย
ย เรามีตาประทับฮ่องเต้ของราชวงศ์ชิงซึ่งเป็นหยกแท้ๆมีบริษัท GIT มาเข้าแลบแล้วว่าชิ้นนี้เป็นหยกจริงเป็นตามีอายุเท่านู้นเท่านี้มีใบ
ค่ะ
cert รับรองหมดแล้ว
หุยขนลุก
แล้วคือคนที่เก็บไว้คือคนไทยเหรอคะ
คนไทยครับ
เฮ้ยแล้วคือพอสมมติว่าให้ไปจัด exhibition คือเราได้เงิน
ใช่ค
เรา เป็นคนจัดเองหรือว่าใน exhibition อื่น
ือเราเอาไปให้เขาจัดเรามีของแล้วเขาจะจัดแล้วเขาก็
อ๋อ เหมือนเขาเช่าเหมือนเขาเช่า
ใช่เขาเช่าจัด
อ๋อ
อ๋อเช่นเทศกาลตรุษจีนบางทีเขาอยากจะรวมสิ่งที่เป็นของที่หาชมที่ไหนไม่ได้แล้ว
exhibition ใช่ครับ ใช่เขา
ก็จะ
เอามา
ก็จะจัด
เป็นสถานการณ์
จากไหนอะตา
exhibition
อาจารย์เคยมีโอกาสได้เรียนรู้ว่าเขาจะมีการประมูลของต่างๆ
ฮ่องเต้อะ
ใช่
เช่นถ้าเกิดเป็นของเนี่ยฮ่องเต้ในยุคนี้เนี่ยเวลาเขาประมูลกันเนี่ยเขาสู้กันด้วยแบบโอ้โหมากมายกว่าจะได้มาครอบครองแล้วการที่จะออกไปได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าออกไปชำรุดปั๊บทุกอย่างพังหมดเลยนะ
ทุกอย่างเขาจะมีเขาจะทำการันตีหมดเลย เขาจะทำ
อ๋อ
insurance ของแต่ละชิ้นแต่ละ
ค่ะ
อ
ชิ้นไว้ให้เรา1 เดือืนอะไรเงี้ยแล้วก็จัดพวกนี้เสร็จ
ม
ผมก็ ชิ้นไหนที่เจ้าของต้องการ auction เนี่ยผมก็จะเอาชิ้นนั้นไป
ค่ะ
auction คือทำหน้าที่ตรงนี้แทนเขาแล้วเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ในการที่จะเอาของไป
แล้วพี่หนุ่มเสกรู้จักกับดรต๋องได้ยังไงคะเห็นบอกว่าดรต๋องเป็นคนมาเปลี่ยนชีวิต
ใช่ก็
อืม
เจอโควิดหนักๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
การทำงานก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
เพราะว่าออกไปประมูลไม่ได้ <laughs> จัดนิทรรศการไม่ได้
นะ ไปทำอะไรต่างประเทศไปเดินทางไม่ได้เลย
อ๋อ
นะเพราะทุกอย่างมันหยุดชะงักของที่ดิวอยู่ที่ท่าเรือ ทุกอย่างมันหยุดหมด
อืม
ก็เลยอยากมีความรู้ในเรื่องของออนไลน์เราก็หาอาจารย์เลย
ค่ะ แล้วพี่หนุ่มตัดสินใจนานไหมคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่าโค้ชหรือขึ้นชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ออนไลน์เนี่ยมีหลายท่านเหลือเกิน
คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่เราจะเชื่อใคร
ค่ะ
คือทุกคนอาจจะดีหมดแต่ดีคนละด้านนะผมชอบอาจารย์เขาอย่างหนึ่งคืออาจารย์เขาเป็นอาจารย์ที่
ค่ะ
ครับ
ไม่กักวิชาคืออยากเป็นอะไรโหสบาย
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยเนี่ยแล้วก็สอนจริงทำจริงได้จริง
อ๋อ
คนจะ believe ไง
ท่านด็อกเตอร์เนี่ย เป็นใครทำอะไรมาก่อนถึงมาเป็นสอนออนไลน์คะ
ผมเป็นเด็กดอยเลย
ค่ะอืม
นะ
อื
หนังสือเล่มแรกเขียนว่า
ม ดอยไหนคะ
ดอยอ่างขางจังหวัด เชียงใหม่
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่มุก
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ๋อ
เรื่องจริงเรื่องจริง
นะหนังสือเล่มแรกมีโอกาสได้เขียนชื่อเด็กดอยโกอินเตอร์
อ๋อ
ค่ะ
คือทำจนถึงขั้นไปโกอินเตอร์ไปสอนถึงต่างประเทศ
อ
อืมื
ม
เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยผมไปเกือบ30 ครั้ง
ค่ะ
สิงคโปร์ฮ่องกงตอนนี้ไปถึงยุโรป
อืม คือเนื้อหาการสอนเนี่ยมันเริ่มจากยังไงบ้างถ้าคนไม่มีประสบการณ์มาเรียนได้ไหมคะ
เอาที่ว่าแบบซื้อมือถือมาแล้วแกะกล่อง
ค่ะ
ค่ะ
แกะกล่องแล้วใส่ซิมแล้วก็โหลดอะไรใส่
ค่ะ
Gmail ใส่อะไรเข้าไปคือเราสอนระดับนั้น
คือตอนนั้นก็สอน
ใช่
ใช่ครับ
คืออันนี้คือเบื้องต้นแต่แล้วทีเนี้ยพอใช้เบื้องต้นเสร็จก็ไปสอนเกี่ยวกับเรื่องจะทำการค้าออนไลน์ยังไงด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
คะ
ตั้งแต่ไปยิง ad ทำคอนเทนต์ยังไงให้ดังให้ปังนะครับแล้วไปยิงยังไงยิงช่องทางไหน
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้
นะครับ
คือนอกจากจะสอนให้ทำให้ขายของเป็นแล้วแต่ว่าแค่ขายเป็นอย่างเดียวมันไม่พอไงมันต้องมีเทคนิคว่ามันจะต้องทำยังไงที่มันจะไปแบบ
ค่ะ
ให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากรู้มากว่าสองท่านนี้เขากำลังมีโปรเจกต์ร่วมกันแต่ก็ไม่รู้ว่า
อืม
นักร้องอย่างพี่กับอาจารย์สอนออนไลน์อย่างด็อกเตอร์เนี่ยเขาจะรวมโปรเจกต์ออกมา
ค่ะ
ไปได้ยังไง
แล้วเป็นอะไรใช่เดี๋ยวติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่เบรก3ของรายการมุมโปรดค่ะก่อนอื่นที่เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านต่อนะคะต้องให้พื้นที่อาจารย์นิดนึงค่ะ
ค่ะ โบวี่ต้องบอกเลยค่ะทุกๆที่ที่เราไปเนี่ยต้องมีมุมเฮง
<laughs> ค่ะ
ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยหลายคนคงมองตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้านเอ๊ะลุ้นกันว่ามุมเฮงอยู่ตรงไหนบอกได้เลยค่ะเป็นมุมที่ทุกคนคาดไม่ถึง
ค่ะ จริงเหรอ
เราเดินไปปั๊บเห็นไหมที่เป็นฉากระหว่างโต๊ะอาหารนะตรงจุดนั้นคือจุดมุมเฮงนะตรงนั้นเนี่ยอาจารย์อยากจะให้มีการจัดวางอาจจะเป็นองค์ฮกลกซิวเล็กๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นองค์พระสังกัจจายเล็กๆวางตรงบริเวณตรงฉากนั้นหาที่ดีไซน์วางดีๆตรงนั้นน่ะจะเป็นจุดดักทรัพย์ที่ดีแล้วถือว่าดีมากด้วย
ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลมุมเฮง
ยินดีค่ะยินดีนะคะ ท่านดรต้อง
ขอบคุณแทนเจ้าของบ้านเลยครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ
อ่ะกลับมาเมาส์ต่ออยากรู้เรื่องสองท่านเนี่ยเขา
ดีค่ะ
featuring กันยังไง
ต้องบอกว่าผมเนี่ยมาขอ ว่าอยากจะทำงานออนไลน์กับอาจารย์เราเป็นนักร้องอ่ะ เราก็คิดว่า ในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราน่าจะสอนคนที่อยากร้องเพลง
ค่ะ
อืม
เป็น
ค่ะ
บางคนร้องเป็นแล้วแต่ยังไม่ดี
ค่ะ
เราก็จะเหมือนกับว่า
อืม
เอาเข้ามาสู่ออนไลน์ได้ไหมก็มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์บอกโอ้สบายแล้วก็หลังจากร้องเพลงแล้วเนี่ยเราก็จะสอนให้อีกว่า
ค่ะ
ร้องเพลงแล้วรวยได้ไง
หืม
ร้องเพลงแล้วรวยได้ยังไง
เฮ้ย
ร้องเพลงแล้วรวยได้ยังไง
อันนี้นะ แล้วมันเรารวยได้ยังไงอะคะ
การเรียนร้องเพลงเนี่ย ร้องได้อยู่แล้วหรือร้องไม่ได้ไม่เป็นไรสอนให้ร้องได้
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าร้องได้แล้วปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ย อาจจะ ไปลง YouTube
อ๋อ
ก็คือจะมีการสอนวิธีทำ YouTube ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ๋
โบวี่สำคัญนะหมายความว่าพอเราเป็นแล้วเนี่ยเรามีที่ลง
อ
เรามีที่แบบที่ได้เรียนรู้แล้วก็เรามีแบบ channel ของตัวเองอะ
ได้เอาความสามารถของตัวเองไปทำให้เกิดประโยชน์
ใช่เพราะเราทำไม่
ใช่
ทำรายได้
เป็นไง อ๋
ใช่
เดี๋ยวนะ
ใช่
อ
คะเรานอกจากสอนเรื่องของการทำ YouTube เนี่ยมีการสอนใช้โซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยอีกไหม
มี
เช่นอะไรบ้างคะ
นี่เลย
ในมือถือมีแอปอะไรบ้างล่ะครับ เราสอนหมดอย่าง
สอนหมด
อืม
เช่นมีท่านหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีงานประจำอยู่เยอรมัน
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ชอบเล่น TikTok
อืม
เราสอนจนเล่นไปเล่นมาไม่นานอ่ะประมาณสัก2 เดือนผู้ติดตามครึ่งล้าน
โอ้
โห
หรือมีอีกท่านหนึ่งเนี่ยทำงานประจำอยู่เดนมาร์ก
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ไปหยิบขวด แล้วก็เอาไปใส่ตู้ แล้วได้ตังค์ ช่วงประมาณสัก 2-3 นาทีอ่ะตื่นเช้ามามีวิวอยู่ล้านวิว
ค่ะ อื
อืมใน
ม
ซึ่งต้องเป็นเคล็ดลับว่าเอ๊ะเราจะไปทำคอนเทนต์ยังไงทำอะไรต่างๆ
เราต้องลงเรียนแล้วล่ะทั้งคู่เพราะเนี่ยคืออาชีพเราเลยเนี่ย
จริงๆต้องสมัครเลย ท่าน ด็อกเตอร์ขาถามสั้นๆเลยนะคือของอาจารย์เองเนี่ยมี
เออ
TikTok นะคะแล้วก็ เราก็
อาจารย์จะมาถามนี้ไม่ได้อาจารย์ต้องไปโรงเรียนค่ะ
สั้นๆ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 แบบแหมโอกาสฉันมาแล้วเธอสั้นๆกว่าจะได้เข้ามาพูดคุย
อืม
คือของอาจารย์เนี่ยเพียงข้ามคืนวันนี้เนี่ยด้วยแฮชแท็กเนี่ยมีคนแฮชแท็กซินแสเป็นหนึ่ง170กว่าล้านนะคะแล้วก็
สวยมากโปรโมทตัวเองสวย
ธรรมดา ธรรมดาแล้วก็ คราวนี้วันหนึ่งเขาส่งข้อความอะไรมาไม่รู้เรื่องเลยเพราะเนื่องจากว่าเราอาจจะแบบอายุมากไปแล้ว
ครับ
อันนี้คือในไหน
นิดนึง
Facebook เหรอ
TikTok ส่งมาอะไรไม่รู้สนับสนุนอะไรไม่รู้นู่นนี่นั่นถ้าเราเรียนแบบเนี้ยสิ่งที่เราไม่รู้ต่างๆเรามาถามได้
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
อยากรู้แล้วว่าคอร์สเนี่ยสมัครยังไงราคาเท่าไหร่มีกี่คอร์สอะไรยังไง
ค่ะ
นี่อาจารย์เลย
บ้างคะ
คอร์สเรียนเนี่ยนะครับผมให้โปรโมชั่นถูกมาก
ยังไงคะ
ค่ะ
เฉพาะวันเนี้ย
ค่ะ
นะอาจารย์เป็นหนึ่งมาเนี่ย
ให้รายการเราเป็นราคาพิเศษ
ใช่
ว่ามาเลยค่ะ
ไปติดตามได้เลยฮะทุกรายการที่ไปออกมาเนี่ย
ค่ะ
หลักพันใกล้หมื่นนะฮะเรียนได้ทั้งปีจากเดิมเนี่ย
ค่ะ
9,000 กว่าบาท
อืม
อืม
แต่วันนี้นะฮะโอ้โหมาถึงบ้านเลย
ค่ะ
ค่ะ
มาขนาดนี้ไม่ให้ได้ยังไงนะครับผมให้เรียนเท่าเดิมเรียนทั้งปี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับจ่ายเงินแค่ 99 บาท
ฮะ
99 บาท
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทักมาเดี๋ยวตอบไม่ทันไง
ท่านผู้ชม 99 บาท
99 บาทได้อะไร
ค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าผมสอนตั้งแต่เที่ยงวัน ถึงเที่ยงคืน แล้วจบเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
เอาดีๆเอาดีๆท่านผู้ชมขาฟังดีๆนะ
คืออย่างนี้มันเป็นคลิปใช่ไหมทำเป็นคลิปให้เราเปิดดูเหรอคะ
สดครับ สดครับ
เป็นสด 24 ชั่วโมงท่านผู้ชมขาเพียงราคาแค่
99 บาทเรียนทั้งปี
99 บาท
แล้วอาจารย์สอน24ชั่วโมง
ใช่สอนสด
แล้วอาจารย์นอนเวลาไหน
ไม่มีทีม
อ๋อ
อ๋อ
มีทีมสอน24ชั่วโมง
คือเราเข้าไปแล้วเขาก็จะสอนไปเรื่อยๆ
แล้วเราจะมีกลุ่มเรียนให้
อ่ะ
นะสะดวกก็เข้ากลุ่มเรียนเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สอนเนี่ย200 กว่าคนนะ
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีคนสอนอยู่ตลอดเวลาให้เราเข้าไปเรียน
ใช่
มันจะเป็นชั่วโมงเรียนครับว่าชั่วโมงนี้สอนอะไร
ใช่ไหมคะ
นี่สอน YouTube Channel นี่สอนสร้างสติกเกอร์ไลน์ไว้ส่งให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวคือ99บาทเนี่ยสอนทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้แบ่งวันว่าคลาสนี้คลาสนี้
ถ้าใครเรียนได้ทุกวันเนี่ยคุณก็จะได้เรียนทุกวันเลย
เรียนไป
อ๋อ
โอ้ my god
แสดงว่าจ่ายไป 99 บาทจะมีตารางคลาสต่างๆเนี่ยคุณสามารถจะเรียนได้ทุกคอร์สเลย
ใช่
ใช่ครับ
พูดถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
โบวี่
โหอาจารย์
อยากร้องเพลงใช่ไหมอ่ะ
เรียน ค่ะ
พี่หนุ่มมาสอน
คือ
อ๋อ
ก็
ผม
เดี๋ยว 99บาทก็ได้มีคลาสพี่หนุ่ม
มีตาราง
ใช่
ด้วย
มีคลาสผมแต่ผมเนี่ยไม่ใช่ร้อง24ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ใครอยากเรียนกับผมเนี่ยผมอาจจะสอนตอน4 ทุ่ม
99บาทเนี่ยสมัครยังไงคะ
หน้าจอครับนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องโทรรับสายไม่ทันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเอามือถือถ่ายหน้าจอไว้เลยนะฮะท่านผู้ชมอาจจะบอกไม่รู้
ค่ะ
add ไลน์ยังไง QR code เป็นไงเอามือถือถ่ายไว้ก่อนแล้วให้ลูก add ไลน์มาก็ได้นี่ง่ายๆสุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือ add ไลน์มาเองก็ได้สแกนปั๊บทักเข้ามาเลยนะครับว่ามุมโปรด
ใส่โค้ดด้วยเพราะว่าต้องเอาโปรโมชั่น99 บาทต้องพิมพ์ไปว่ามุมโปรดนะคะทุก
ต้องได้ 99
ค่ะ
คนอย่าลืมหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะพอสแกนไปเสร็จปุ๊บก็ทักไลน์เข้าไปทักมุมโปรดอย่างนี้นะคะเพื่อให้ได้โปรโมชั่น99บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะคะ
ค่ะ
add ไลน์ไม่เป็นสแกนไม่เป็นนะคะให้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอทีวีตรงนี้ไว้ก่อนนะคะถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยรายการจบแล้วเนี่ยส่งให้ลูกนะคะให้ลูก add ให้หน่อยนะคะแต่หลังจากเรียนเสร็จคุณก็จะ
ค่ะ
add เองเป็นได้ค่ะ
ท่านต้องมีจำนวนจำกัดไหมคะ
ต้องจำกัดเพราะว่าผมมีของแถม
อ๋อ
99บาทจะแถมอีกเหรอคะ
100 ท่านแรก
ค่ะ
นะครับที่ทักเข้ามานี่ มีโอกาสได้เขียนหนังสือเนาะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เล่มแรกเด็กดอยโกอินเตอร์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไปอินเตอร์ได้ยังไงนะครับเล่มที่2ก็คือออนไลน์ช่วยชาติเอ๊ะทำออนไลน์แล้วช่วยชาติได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ช่วยตัวเองกันเหรอ
อืม อืม
<laughs> จริงๆแล้วมันช่วยได้นะครับ
อ
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตดีๆก่อนมีสถานการณ์โควิดผมเที่ยวตลอดจากออนไลน์
ืม อื
นะครับแต่เล่มล่าสุดนะครับเล่ม
ม
ค่ะ
ล่าสุดนะที่จะแจกท่านผู้ชม ชื่อว่าเด็กดอย ออนไลน์พันล้าน
100ท่านแรกที่ add เข้ามาตาม QR code นี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ามุมโปรดนะคะ นอกจากจะได้โปรโมชั่นคอร์ส 99 บาทเรียน
ค่ะ
1 ปีแล้วเนี่ย ก็ยังจะได้หนังสือซึ่งไม่ใช่ 3 เล่มนี้
ใช่ค่ะ
เป็นอีกเล่มหนึ่งชื่อเล่มว่า
เล่มใหม่
เด็กดอยออนไลน์พันล้าน
อ้อ
อ๋อ โอเค
ที่สำคัญในเล่มเนี่ยนะครับมีนักเรียนเนี่ยที่เขามาเรียนแล้วเขาประสบความสำเร็จยังไง
อืม ค่ะ
มาเล่าให้ฟัง
อืม อ่า
อ๋อ
คุ้มนะเพราะว่า99บาทเอา365วันหารนะ วันละกี่ตังค์เอง
หนังสือก็เล่มละ100แล้ว
ได้หนังสือ ใช่ถูกใครที่สนใจนะคะ
จริง
ก็รีบๆ add ไลน์มานะคะ เดี๋ยวโบขอหนังสือเล่มหนึ่งเดี๋ยวจะได้ไปสแกน add ด้านหลัง ขอ3เล่มได้ไหมคะ
โบวี่โบวี่
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
ได้ไหม99ยังไม่ได้จ่าย
อุ้ยวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้
สาระน่ารู้ค่ะ
สาระน่ารู้ไปหลายๆอย่างเลย อย่างเช่นอาชีพที่พี่ทำเนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าสนใจเนาะมันเป็นอะไรที่เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีคนทำอะไรแบบนี้อยู่
อ่าครับ ครับผม
ค่ะ
รวมถึง เราก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีคอร์สออนไลน์ที่สอนแบบ ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เรียนได้ทั้งปีเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลย ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ที่มา
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ยอมมาออกรายการมุมโปรดมาเจออาจารย์นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เสียสละ
โอ้ยินดีครับเป็น FC เป็น FC ทั้งคู่
ขอบคุณมากค่ะ และที่สำคัญนะคะต้องบอกว่ามุมต่างๆนะคะมีความหลากหลายมีความหมายที่ดีค่ะนะคะใครที่ชมรายการเราอยู่เรื่อยๆก็จะได้มีสาระน่ารู้เพื่อไปปรับใช้นะคะในแต่ละบ้านค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ มุมโปรดของเรานะคะ จะพาคุณไปพบกับใครมุมโปรดของเขาจะเป็นยังไง หรือว่ามีเรื่องราวสนุกๆอะไรอีกนะคะ ก็ต้องติดตามชมกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย